สวัสดีกันด้วยนะครับผม ต้อนรับสู่ช่องขนม Channel นะครับผมก็ วันนี้ก็มาขาย ID หลัก RoV กันนะฮะ ก็ ID นี้ ก็ ขายอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะครับผมนะ ก็ มีฮีโร่ประมาณ 86 ฮีโร่นะผมก็ skin 100เป็น skin นะครับผมก็ อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเกี่ยวเนาะพวกนี้ก็ ปล่อยนะฮะ เพราะมันเกี่ยวอยู่แล้วส่วนฮีโร่ก็ประมาณนี้ครับผมมียอนแวนเฮลซิงก็เฮลเลตแคปปินี่บูลาไฮเตซานิฟูคองและเทีย บัตเตอร์ไฟก็พวกนี้ครับผมก็ เยอะครับผมนะ ก็น้ำบัตรก็ประมาณนี้ครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรก็มีฮีโร่2ตัว ติด top ระดับจังหวัด น้ำบัตรก็ประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้นะต่อไปก็ ประมาณนี้เนาะ ขายที่ 1,500 บาทนะครับผมนะ ก็จ่ายทางวัน True Money Wallet นะครับผมนะ นี่ไอเทมก็ เฮ้ยไม่ใช่ กลางสิ กลางก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ นะ บัตรเป็นชื่อนะครับผมนะก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้หนึ่งชื่อ นะครับ เปลี่ยนชื่อได้เป็นชื่อหนึ่ง นะ ก็ มีไอเทมประมาณนี้ครับผมนะ ก็ เลื่อนลงไปเลื่อนลงไป ก็ประมาณนี้ครับ ในนี้ก็มีประมาณนี้ไอเทมทั้งหมด นะมีอะไร ก็ นี่ผม ก็มีบัตรเช่าฮีโร่3 วันอะไรกันเงี้ยครับนะ ก็ มีรูทั้งหมดไปดูกัน ก็ขายที่ 1,500 เท่านั้นนะผม รู้นะครับผมมีทั้งหมดกี่ช่องเนี่ย นับก่อน90 90 รวมไปทั้งหมด 16 ช่องนะครับผมนะ รวมไปทั้งหมด 16 ช่อง ส่วนใหญ่ รหัสนี้ก็จะเน้นไปทาง Carry Fighter นะ Carry Fighter เนาะ แล้วก็ ขอดูก่อน ก็ไปทาง Assassin Fighter Carry นะ ก็3สายนี้ผมแนะนำรหัสนี้นะ ขายที่ 1,500 พลังแฝงก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ ไปที่เอฟเฟกต์ ปรับแต่ง มีอีโมจิก็ เยอะอยู่นะอีโมจิก็เยอะอยู่เหมือนกัน ก็ไม่ได้เยอะมาก ท่าทางก็อันนี้ผมยังไม่ดาวน์โหลดเลยนะ ยังไม่ดาวน์โหลดทุกคนที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ดูกันได้ เนาะ ดูกันได้ผมยังไม่ดาวน์โหลด ส่วน เอฟเฟกต์วาร์ปมีทั้งหมด3อันนะครับผม เอฟเฟกต์ทหารมี1เอฟเฟกต์วิ่งมี1 2 3 4 5เอฟเฟกต์วิ่ง5นะครับผมพวกนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ นะ ขายที่ 1,500 บาทครับผมนะ โอเคเนาะ ก็รหัสนี้ก็ เราเล่นนะครับนะเราเล่น มีประมาณนี้ครับผมนี่ทางคูปองเลยประมาณนี้นะ ก็ไม่มีนะ ขาย 1,500 ผมสามารถติดต่อ ทาง Facebook เดี๋ยว ลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะ คนก็ไปดูกันเอาเองนะ ส่วนถ้าเกิดอยากรู้อะไรก็สอบถามมาได้นะ ว่างตลอดเนาะ โอเคนะครับทุกคน สำหรับ วันนี้ก็มาขายรหัส 1,500 ตามที่ทุกคนเห็น ถ้าเกิด เปิดเร็วหรือว่าทำอะไรเร็วก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ โอเคเนาะ ไม่ว่ากันถ้าอยากรู้ก็เดี๋ยวทิ้ง Facebook ไว้ให้นะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ